เราจะมาสอนวิธีการทำ นมผสมนะฮะนมผสมเนี่ยก็จะเป็น วัตถุดิบสำคัญนะครับในการทำเครื่องดื่มอีกหลายๆแก้วนะครับส่วนผสมที่ใช้นะครับก็จะมีแค่2ตัวนี้นี่เอง ก็จะมีแค่ นมข้นหวานกับนมข้นจืดนะฮะสัดส่วนที่เราจะใช้ทำวันนี้นะครับก็จะเป็นสัดส่วน1:1นะฮะ นมข้น หวานนะฮะเราจะใช้อยู่ที่200 ml ส่วนนมข้นจืดนะครับเราจะใช้อยู่ที่200 ml เช่นกัน มาเริ่มผสมกันเลยนะครับ เท นมข้นจืดลงไปก่อน ใส่เหยือกผสมเลย จากนั้นนะฮะก็จะ เทในส่วนของนมข้นหวานเข้าไปเลยผสมกันนะครับ พยายาม คนให้เข้ากันนะครับ ได้แล้วครับนมผสม เรียบร้อยครับนมผสมเพียงเท่านี้นะครับคุณก็จะได้ส่วนผสมที่ เอาไว้ทำเครื่องดื่มได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นฮะก็ บรรจุใส่ภาชนะได้เลย เรียบร้อยครับปิดฝาแช่เย็น เอาไปทำเครื่องดื่มต่อได้เลยนะครับ